สวัสดีค่ะสวัสดีคะ่คะมาคารมาทานผลไม้กับรัดค่ะบ่ายสามสิบนาทีนะคะรัดพุ่นทานข้าวเสร็จทานข้าวกับหมูกรอบเมื่อาวานนี้รัดทำหมูกรอบสามีซื้อมาไม่ลูกใหญ่ร้านแขกนะมาคารมาทานด้วยกันกับรัด กับข้าวไว้ชิมดูสิใบสดอยู่นะคะ so bei mir gibt bei mir gibt immer die die Bestätigung dass es gibt bei den Schafen vor mir ja เขาจะดูแข่งรถแล้วเขาเปิดเขาเปิดอ่ะในโนดบุ็กอะส่งไปเครื่องใหญ่โทรทัศน์แล้วมันไม่มันไม่เชื่อมต่อเขาเลยโทรหาเพื่อนเขา ไม่เงียบไม่มีแม้มมเพื่อนเพื่อนเข้าไปทำข้อมูลภาษีหรือยังคะรัดเข้าไปทำวันก่อนทำยากยาก กว่าจะทำได้อ๋อกำลังพอดีนะเปรี้ยวหวานกำลังรสชาติพอดีพอดีถ้าหวานมากก็ไม่อร่อยนะอม แข่งรถอยากมีกำลังดูแข่งรถอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดนะฮะแล้วก็ลงมือเฮ็ดจนตาแฉะตาเปียกหมดแล้วนะคะยังไม่ได้รับเงินยูทูบเลยนะ ก็ลงมือเฮ็ดไปด้วยกันนะคะสามีเปิดรอทักด้านหลังไม่มีอะไรนะคะวันนี้รัดมาทักทายสั้นๆนะคะ กกอกพ้อมูลภาษีไปไม่รู้เกออกลุกหรือเกอะผิดกกอกไปครั้งแรกก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ลงชื่อไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ก,ก็กกากรอบที่สามถึงทำได้ค่ะทักตายสั้นๆค่ะลาไปแล้วค่ะดีค